โอเคครับผมครับสวัสดีเพื่อนชาว ROV ทุกคนเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Maloch นะครับก็เป็น Maloch offlane นะผมเจอเอมิลี่นะครับผมก็จะมาบอกนะครับวิธีการเล่น Maloch offlane นะครับใน patch ปัจจุบันเนี่ยเล่นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่น offlane นะไม่ใช่ roam นะครับวิธีการเล่นนะครับควรเล่นแบบไหนดีนะฮะ โอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ยคือโอ้ยโอ้โหพลาดเลยมาถึงต้นคลิปพลาดเลยพลาดเลยโอ้เรียบร้อยนะครับ แตกเลยผมเรียบร้อยฮะ เอาเลยครับเมื่อกี้เนี่ยเราใจร้อนไปหน่อยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมัวแต่พูดนะครับลืมดูเวลา timing นะเวลาที่แบบว่า ป่าเขาจะมานะครับก็ลืมสังเกตเลยตรงนี้โอเคนะครับผมหลักๆเลยเราเจอกับเอมิลี่นะครับผมก็แน่นอนนะเรานะครับผมจะต้องออกนะครับไอเทมที่ทำให้เอมิลี่เนี่ยโจมตีช้าลงนะครับผมอย่าง Night Plate นะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยโจมตีเราช้าลงนะครับแล้วก็ต้องตามด้วยตัดเลือดด้วยนะเพราะถ้าเกิดว่าเรามีตัดเลือดเนี่ยนะครับเอมิลี่เนี่ยก็จะไม่สามารถนะครับที่จะฟื้นฟูเลือดได้แบบว่ามีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็วิธีการสู้นะครับให้เราใช้ skill 2ก่อนนะครับ combo Maloch นะ2 1นะครับประมาณนี้นะครับเวลาโจมตีแบบว่ายังไม่เต็มชุดนะก็คือ2 1เนี่ย นะครับแล้วก็ ไม่ต้องตามนะ ค่อยๆเล่นนะครับดูดนะปาดนะครับปาดพยายามปาดแบบนิ่งๆนะอย่าแบบว่าปาดมั่วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเราค่อยๆต่อเลือดนะไม่ต้องแบบว่าเข้าไปตามตลอดนะครับค่อยๆปาดไปชุดๆๆนะครับผมจะเน้นแบบว่าปาดเข้าพุ่มปาดเข้าพุ่มปาดเข้าพุ่มนะครับจะแบบว่าค่อยๆตอดนะครับ จะไม่สู้ซึ่งหน้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะเน้นทำ damage แล้วก็ค่อนข้าง safe นะครับ เขาไม่เข้า creep นะเหมือนกับว่าเขาจะรอป่าเข้ามานะแต่ว่าป่าผมก็มาเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราวัดกันดูนะครับว่าเราจะได้เปรียบไหมน่ะโดนปาดโดนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น combo เต็มของ Maloch นะครับก็คือ2 3 1นะครับก็คือให้เราดูดแล้วก็โดดแล้วก็ปาดนะครับ เวลาดูดเนี่ยเราจะติด passive เลยนะครับ แล้วก็โดดนะครับไม่โดนนะ ปาดนะครับ เนี่ยนะฮะปาดเรามาแล้ว ลิงผมแล้วนะครับ ผมถ้าเกิดว่าแบทซุปไม่ผลักนะผมได้นะครับทีแรกปาดทิศแรกเนี่ย บอกเลยครับว่า Maloch off เนี่ยเล่นง่ายนะฮะเล่นง่ายกว่า roam อีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอฟอร์เรนก็อีกเรื่องหนึ่งนะอาจจะเล่นยากเลยถ้าเจอฟอร์เรนเนี่ยก็อย่ากดมาเจอฟอร์เรนแล้วกันเพราะว่าแพ้แน่นอนนะครับเวลาเจอพวกฟอร์เรน ตัวเลียวมะอะไรแบบนี้นะครับผม Maloch มันจะแพ้นะเพราะว่าแพ้ระยะเจอเวเลสก็แพ้นะครับ ก็เรียกว่ามันเป็นตัวที่สามารถแก้ทางใครได้บ้างล่ะแก้ทางหมึกได้โมทอสสู้ได้นะครับเจอโอเมนก็เล่นไหวนะครับแล้วก็ เจอใครอีกเจอยีนาผมก็เล่นได้นะคือผมจะเล่นแบบว่าสไตล์ดูดปาดออกดูดปาดออกนะครับไม่ได้แบบว่าสู้กับ fight ตรงๆนะครับลิโป้ก็สู้ได้นะลิโป้นะครับผมแต่ว่าที่สู้ไม่ได้เป็นฟอร์เรนแน่นอนนะครับอันเลนล็อกขาก็ลำบากอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้อยู่นะครับ เนี่ยเราจะแบบว่า ค่อยๆปาดแล้วออกนะครับทาจิก็สู้ได้นะครับ วันเดอร์สู้ได้หมดนะครับผม แต่ถ้าเกิดเจอตัว stun บ่อยๆนะเราก็เล่นไม่ไหวนะเนี่ยเวเลสเนี่ย stun เราบ่อยๆเราก็เล่นไม่ได้นะครับ มันแพ้นะเพราะว่ามันโดนขัด skill หนึ่งนะครับไม่ได้จ่าย skill หนึ่งคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะครับเวลาเล่น Maloch นะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ผมชอบเล่นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าเบื่อแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นฮีโร่ตัวไหนไม่เคยติดเม็ดเลยนะครับเพราะว่าเบื่อนะครับเบื่อเลยหลักๆคือเบื่อนะครับชอบเล่นฮีโร่ที่แบบหลากหลายนะเนี่ยปาดเฮ้ย อยากจะปาดเหมือนกันแต่ว่าเขาออกนอกระยะไปแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะเล่นแบบชิวๆไปครับบอกเลยว่าเอมิลี่เนี่ยคือเราชนะสบายๆนะเนี่ยเห็นไหม ปาดนะครับ ถ้าเกิดเขาพุ่งมาหาเรานะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับแล้วก็ปาดให้โดนแค่นั้นเอง สร้างระยะไว้เห็นไหมเห็นไหม เขาแบบว่าเริ่มรัวแล้วนะ เนี่ยเขาติดแล้วด้วยนะครับเรายังไม่จ่ายติดเลยนะเห็นไหมลิงมาลิงมานะครับเขาจะสู้เรานะครับเวลาที่ป่าเขามาเนี่ย ซูเปอร์แมนกำลังมานะครับ โอเคนะ เขาไปไหนกันแล้วนะ เอมิลี่มันหายไปไหนวะแต่ว่า วูคองน่าจะไปกลางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามังกรเล็กหน่อยแล้วกันเราเอาคลิปก่อนนะครับ มังกรเล็กใกล้จะเกิดแล้วอีก16วินาทีนะ ผัดหน้านะครับมีการปรับมังกรเล็กใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในช่อง AB แล้วกันนะครับผม ปัดโดนนะ เนี่ยได้ตัดเลือดแล้วนะครับ ทีนี้เขาฟื้นฟูเด้งเลือดยากนะสู้กับเราอ่ะ ผมปาดตอนนี้ก็ 1,700 นะครับแรงมากๆนะ ได้ตัดเลือดมาเนี่ยนะครับก็ทำ damage ให้เราได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าตัดเลือดก็มี damage นะครับ เคิร์ฟเดสเนี่ยคือ damage แรงนะ เขาอยากได้มังกรเล็กเหรอเราแบ่งปันเขาไหม แบ่งให้เขาหน่อยแล้วกันนะ ไม่ต้องไล่ด้วยเดี๋ยวเรารอเขามานะ มา แบ่งนะครับอยากได้ก็แบ่ง เหลี่ยมเอาไปดิเดี๋ยวดูดิว่าจะอยู่ไหวไหมนะครับได้มังกรเล็กด้วยนะแบ่งกันไป โดดโดนเรียบร้อย 1,100 เนี่ยเห็นไหม combo มันนะครับจะตายแล้วนะโอ้โหหนี เนี่ยเราไม่ต้องตามนะครับไม่ต้องรีบนะครับยังไงเขาก็ต้องกลับไปเติมเลือดนะ ไม่กลับก็ตายนั่นไงตายแล้วนะครับ ซิลรอดอยู่ไหม เฮ้ยเจอลิงเรียบร้อยเลย เรียบร้อยจริงด้วย ลิงก็ไม่น่าจะต้านไหวนะตอนนี้3ตัวนะครับฝั่งเรา โอ้โหกาลีมาว่ะ กาลีนี่ลิงจะเข้าหลังแน่ๆผมต้องจัดการก่อน มาสิเลือดน้อยผมก็สู้บาดเข้าไป 1,900 นะครับ เจ็บนะนั่น ผมโดดเนี่ยผมได้อะเนี่ยโหเสียดายกาลีกดหิน โอ้โห อดหมดเลยไม่ได้โอ้โหโดนล้านหมดเลยอะครับเพื่อนๆดูดิ ซุปเอาไปกินหมดนะครับเรามันเทพ assist อีกแล้ว ผมนี่ assist บ่อยเหลือเกินนะครับบางทีเล่นฮีโร่ที่แบบว่าต้องการ kill ก็โดน assist ทุกรอบนะฮะ กลับบ้านไปก่อนนะครับผมก็เวลากลับบ้านเนี่ยเอ้ยมันมีคนอยู่ ค่อยๆเล่นนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วนะคือต้องบอกก่อนว่า lag มากนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้คือ lag จริงๆนะครับผมตั้งแต่ 4.0 มาเนี่ยคือโทรศัพท์รับไม่ไหวแล้วนะฮะ ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเคนะครับไม่ได้อีกแล้วนะครับโดนซุปเอาไปอีกแล้วครับโอ้โห พี่ซุปนี่ใจคอจะเอาหมดทุกตัวเลยหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ damage เขาแรงนะแต่ผมว่า damage ผมทำ damage เยอะกว่านะครับตอนนี้ เพราะว่า damage ที่ทำเนี่ยแต่ละทีเนี่ยคือก็เกือบ 2,000 ทุกรอบเลยนะครับ วีล่าแตกแน่ๆแต่ซุปมันจะเอาอ่ะเอาให้ได้เลยนะ โอ้โหแล้วได้ด้วย เอาเรื่อง ไม่ธรรมดาจริงครับซูเปอร์แมนตัวนี้ ก็เห็นแล้วอยากเล่นบ้างเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นซูเปอร์แมนไหมเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ซุป offlane นะครับผมไม่เล่นซุป roam นะเพราะว่าซุป roam เนี่ยผมเครื่องตกบ่อยมากๆนะครับต้องเอาเป็นซุป off อะคือมันยังเล่นได้นะ ผมยังแบบว่าแอบไปตรงไปตอดได้นะครับทำจังหวะได้อยู่นะซุป roam นี่คือผมโดน stun รัวๆนะคืออาจจะไม่ได้บินนะครับอาจจะเป็นเดินแล้วก็ไปตายแทนนะครับเพื่อนเอ้ยตรงนี้ยังไง ปาดเข้าให้นะครับดอกเดียวนะฮะแตกนะครับ ผมเลือก skin นานมากเลยนะสำหรับskin ที่จะเอามาใส่ในคลิปวันนี้นะครับก็สุดท้ายก็เลือกเป็น skin นี้นะฮะ skin วาราพาสนั่นเองนะครับ เราน่าจะชนะนะเกมนี้ดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยคือไม่ได้ลำบากมากนะครับสามารถสู้ได้นะ กลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราบุกมาใหม่นะครับสกอร์เนี่ยดูแบบเฉยๆนะคือก็แค่2ตัวนะครับตอนนี้ที่ฆ่าได้นะกับระยะเวลาเนี่ยประมาณ10นาทีแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า เขาสู้เราไม่ได้ไหวอะนะครับเอมิลี่สู้เราไม่ได้เลยนะครับโดนเรากดนะแล้วผมก็แบบว่าไม่ใช่คนที่แบบหิวมากด้วยนะครับคือเล่นได้ก็คือเล่นนะครับไม่เน้นกดมากนะครับเน้นชัวร์นะฮะไม่หิวจนเกินไปนะครับ เน้นชัวร์มากกว่านะผมอะ ถ้าเกิดว่าเล่นเล่นแบบเน้นชัวร์เนี่ยคือยังไงก็ได้ดาวนะผมว่าโอกาสได้ดาวเนี่ยมากกว่าโอกาสที่เราเข้าไป ได้แบบสุดตัวนะครับแล้วก็อาจจะพลาดโดนสวนกลับได้มันสะใจจริงนะแต่ว่ามันอาจจะแพ้แล้วหัวร้อนได้นะครับ ช่วยซิลหน่อยไหมโอเคนะครับเพื่อนรอดอยู่ โอเคนะครับก็2 tower แล้วนะครับด้านใน โดนครับลิง ทุกรอบ อยากจะปาดบางทีก็เพื่อนเนี่ยคือ ดันออกไปนะเราจบบ้านเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับโคตรชิลเกมนี้ชิลมากนะฮะ ออกมาก่อนนะครับโดนป้อมตีชิลจริงนะครับเกมนี้โคตรชิล เนี่ยเรียบร้อยนะครับก็ได้ดาวแล้วนะครับตอนนี้เอาเลยครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่น Maloch offlane นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะตอนนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอยากได้ตัวอะไรคอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่ามีตามันๆเนี่ยจัดให้อีกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเอมิลี่ไม่สู้เราเลยนะครับประมาณนี้นะครับ damage แรงสุดในทีมนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกคน